สวัสดีค่ะสาวๆ วันนี้มีเรื่องพีคๆในกองถ่ายของเหล่านักแสดง เซเลบดารามาเล่าให้ฟัง เห็นว่าเป็นถึงซุปตาร์ แต่ก็มีวีรกรรมแจ่มๆไม่เบา หลายคนมือไวแอบขโมยของจากกองถ่ายกลับบ้านโดยไม่บอกใคร ขณะที่บางคนก็ชวนงงเหลือเกินว่าพอประกอบฉากไปอยู่ที่เขาและเธอได้อย่างไร ชักอยากรู้แล้วสิว่าแต่ละคนได้อะไรกันไปบ้าง ตามมาดูกันเลย กาลกาดอต แอดถึงกับงงไปเลยว่าระดับสาวกาลกาดอตเนี่ยนะจะติดโผเรื่องนี้ด้วย แต่เชื่อไหมคะว่าพอประกอบฉากเรื่อง Wonder Woman หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ อย่างหมวกสีทองที่มักจะปรากฏคู่กับชุดเกราะมีปีกสีเดียวกันนั้น ดันมาอยู่ที่บ้านเธอน่ะสิ แต่อย่าเพิ่งดราม่ากันคุณขาเจ้าหมวกใบนี้เธอไม่ได้ขโมยหรือหยิบมาโดยไม่ได้บอกใคร คาดว่าทีมงานน่าจะให้มาเป็นที่ระลึก และกาลกาดอตก็บอกด้วยว่าปกติไม่ค่อยเก็บพร็อพประกอบฉากกลับมาสักเท่าไหร่ ยกเว้นเจ้านี้เท่านั้นแหละที่จะดูแลเป็นอย่างดี เพราะมันเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งและความหวังค่ะ ทอมฮอลแลนด์ รู้ๆกันอยู่ใช่ไหมคะว่าหนุ่มทอมฮอลแลนด์ซุปเปอร์ฮีโร่จากมาเวลก็มือไวไม่เบา แฮปของจากกองถ่ายกลับบ้านแทบทุกเรื่องที่ตัวเองแสดง ทั้งเครื่องยิงใหญ่ซึ่งเป็นพร็อพประกอบชุดสไปเดอร์แมน จริงๆก็อยากเอากลับทั้งเซต แต่ติดที่ว่ามันจะเป็นจุดสนใจหากโผล่ออกมาทั้งชุด ไหนจะแว่นตาสุดเท่ของโทนี่สตาร์ค และของที่ระลึกอื่นๆอีกหลายชิ้น ที่สำคัญทีมงานไม่รู้ด้วยนะคะว่าเขาหยิบกลับบ้านไปแล้ว สงสัยจะอดใจไม่ไหว เลยสอยกลับบ้านซะเลย แหม แสบจริงๆ โรเบิร์ต ดาวนีย์จูเนียร์ เพิ่งพูดถึงซุปเปอร์ฮีโร่รุ่นน้องไปหยกๆ รุ่นพี่ก็ไม่แพ้กันเลยค่ะ อย่างโทนี่ สตาร์ค หรือโรเบิร์ต ดาวนีย์จูเนียร์ เห็นแบบนี้ก็อยากเอาป้ายตัว เอ ที่เป็นสัญลักษณ์ของอเวนเจอร์ขนาดเกือบ สิบ เมตรกลับบ้าน โดยหลังจากที่เขาเห็นป้ายนี้จากการไปถ่ายทำภาพยนตร์ที่ประเทศอังกฤษ ก็รู้สึกถูกใจเหมือนเจอเนื้อคู่ เลยแกล้งๆขอทางทีมงานไปงั้นๆ ราวๆสองสัปดาห์ต่อมา พอคุณก็ต้องตกใจแทบหงายหลัง เมื่อเห็นป้ายตัว เอ ที่อยากได้มา landing ที่หน้าบ้าน เป็นอันว่าสมใจอยากสักทีนะคะ อัญญาเทเลอร์จอย ถ้าใครได้ดูซีรีส์สุดแซ่บอย่าง The Queen's Gambit ที่นักแสดงสาวหน้าเก๋อัญญาเทเลอร์จอยแสดง จะเห็นว่าคอสตูมของเบธตัวละครในเรื่องสวมใส่นั้น ดูแพงและมีคลาสออกมากๆ ดังนั้นจึงไม่แปลกที่นักแสดงสาวจะหอบกลับบ้านหลังจากถ่ายทำกันเสร็จสิ้นในทุกฉาก แต่นี่ไม่ได้เป็นการหยิบไปโดยไม่บอกทีมงานนะคะ ดีไซเนอร์ที่ออกแบบคอสตูมบอกให้นำกลับไปได้ เพราะทั้งหมดถูกตัดเย็บมาเพื่อเธอโดยเฉพาะนั่นเอง ว้าว นึกดูสิคะว่ากี่ชุด แถมสวยๆทั้งนั้น ขออนุญาตอิจฉาสาวอัญญาแป๊บค่ะ คริส แฮมเวิร์ธ ยังคงวนๆอยู่กับเหล่าซุปเปอร์ฮีโร่ ครั้งนี้เป็นตาของเทพเจ้าทอร์นำแสดงโดยคริส แฮมเวิร์ธ สมกับเป็นเทพเจ้าสายฟ้าที่มีอาวุธเป็นค้อนจริงๆเลย เพราะภรรยาของเขาออกมาบอกว่า สามีหยิบค้อนซึ่งเป็นพร็อพประกอบฉากติดมือกลับมาบ้านด้วย ไม่ใช่แค่อันเดียว แต่มีถึงห้าอัน ยังไม่พอ เขายังอวดมันลงโซเชียลอีก สงสัยจะผูกพันกับค้อนและก็ตัวละครมากๆ เห็นเป็นไม่ได้ เลยต้องหยิบกลับมาเป็นที่ระลึก คาดว่าทีมงานน่าจะหลอนกันพอตัว เพราะไม่รู้ว่าหายไปไหนหมด ร้ายกาจจริงๆเลยนะหนุ่มคริส มาโก ร็อบบี้ แม่สาวฮาร์ลีควินจากเรื่อง Birds of Prey ฮาร์ลีควินเธอน่าจะหลงใหลการแต่งตัวที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวละครมากๆ ถึงขั้นหยิบคอสตูมและไม้เบสบอลติดมือกลับบ้าน โดยเฉพาะเสื้อผ้านี่หลายชุดเลย เพราะเลือกไม่ได้ ตัวนั้นก็สวย ตัวนี้ก็เลิศไม่รู้ว่าเอาไปได้ยังไง ถึงได้เนียนเวอร์จนทีมงานไม่สังเกตเห็น เอาน่าถือว่าเป็นของที่ระลึกจากกองถ่าย ไม่ว่ากันนะคะทีมงาน ลิส วิเทอร์สปูน มากันที่สาวสวยสุดฮอตอย่างลิส วิเทอร์สปูน นักแสดงจากภาพยนตร์เรื่อง Legally Blonde ทู หรือสาวบลอนด์หัวใจดี๊ด๊าสอง ซึ่งความแซ่บของเธอไม่ใช่แค่การนำรองเท้าจากกองถ่ายมาแค่คู่สองคู่ แต่เธอได้มามากถึง เจ็ดสิบเจ็ด คู่ แถมเป็นยี่ห้อดังอย่างจิมมี่ชูซะด้วย สบายใจได้ว่าที่เธอทำนั้นไม่ใช่เรื่องผิด เนื่องจากระบุไว้ในสัญญาแล้วว่านักแสดงสามารถนำกลับได้ นางก็เลยใช้สิทธิ์หยิบมาประดับคอลเลคชันที่บ้านซะเลย เยอะขนาดนี้ มีแผนจะเปิดร้านขายรองเท้าไหมคะ สวยๆเลิศๆทั้งนั้นเลย รูเพิร์ต กลินต์ รอบนี้มาเป็นคิวของรูเพิร์ต กลินต์ที่มีชื่อเสียงจากบทรอน หนึ่งในตัวละครหลักจากภาพยนตร์ชุดแฮร์รี่พอตเตอร์ เห็นเงียบๆก็ฟาดเรียบนะจ๊ะ เพราะเจ้าตัวขโมยไข่มังกร อุปกรณ์ประกอบฉากมูลค่ากว่า สามหมื่น บาท แถมยังวางแผนได้แยบยลมากๆ โดยใช้ปลอกหมอนห่อและถือออกมา แสบจริงๆเลยค่ะ แต่สุดท้ายเอาไปได้ไม่นาน ก็ถูกทางทีมงานนำกลับไปจนได้ ก็หวังว่าครั้งหน้าเขาจะไม่หยิบอะไรติดไม้ติดมือมาอีกนะ ทอม ฮิดเดลสตัน นักแสดงและโปรดิวเซอร์มากฝีมืออย่างทอม ฮิดเดลสตัน ตัวละครโลกิน้องชายของทอที่ทุกคนรู้จักกันดี ใครจะไปคิดว่าเขาก็แอบหยิบผ้าพันคอกลับบ้านเหมือนกัน ไม่แน่ใจว่าเอามาใส่ที่คอแบบเนียนๆหรือเปล่า ทีมงานเลยอาจจะไม่ได้สังเกต แต่เริ่มมาโป๊แตกตอนให้สัมภาษณ์ว่าเขานี่แหละแฮปพอประกอบฉาก ตอนที่โลกิมาเยี่ยมทอในภาคแรกมาด้วย สงสัยจะชอบจริงๆ แต่ก็อย่าเผลอไปชอบชิ้นอื่นอีกล่ะ เดี๋ยวทีมงานจะหลอนเพราะหาของไม่เจอ แอรอน พอล อีกหนึ่งนักแสดงผู้สร้างวีรกรรมกับกองถ่ายทำซีรีส์เรื่อง Breaking Bad ด้วยการขโมยพร็อพหัววายร้ายตัวแสบอย่างกัสฟริง คาดว่าคงจะถูกใจมาก เลยหยิบติดมือไป ยังไม่หมดแค่นั้น หลังจากถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง Need for Speed เล่นใหญ่ไฟกระพริบ ขับ Ford Torino ซึ่งเป็นรถประกอบฉากของเรื่องนี้กลับบ้านไปเลยจ้า แต่แน่นอนว่าของใหญ่ขนาดนี้ ทีมงานเขารู้กันแล้ว เลยตัดสินใจยกให้พ่อหนุ่มแอรอนไปเป็นที่ระลึกค่ะ เดซี่ ลิดลีย์ นักแสดงคนสวย ผู้รับบทเลในภาพยนตร์เรื่อง Star Wars ถ้าสังเกตดีๆ จะเห็นว่าเธอมีอาวุธคู่กายอย่างกระบี่แสง แต่สงสัยจะชอบมาก อยากได้เป็นที่ระลึก จนทางทีมงานต้องเอามาให้ถึงที่ก่อน โดยความที่เป็นของพรีเมียม ดีไซน์เยี่ยมจนทุกคนอยากได้ เธอยังเคยกังวลเลยว่าจะมีใครสะกดรอยตามและคว้ามันไปหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆมันถูกเก็บไว้ในที่ปลอดภัย ไม่ได้อยู่ในบ้านเธอแน่นอน วานิสซา ฮัดเจนส์ ใครจะไปเชื่อหรอว่าสาวสวยผู้รับบทแกบริล่าในเรื่อง High School Musical จะมีสร้อยคอจี้รูปตัวที ตอนที่แสดงกับหนุ่มแซคแอฟรอน อยู่กับตัวเองมาจนถึงปัจจุบัน งานนี้ไม่รู้ว่าเบื้องหลังเป็นยังไง ใส่เพลินแล้วลืมถอดก่อนกลับบ้าน หรือว่ามันร่วงอยู่ในกระเป๋า แต่ที่แน่ๆ เธอเองก็ตกใจหลังจากที่เจอเหมือนกัน และกะว่าจะนำไปขายเพื่อนำรายได้ไปบริจาค ดีกว่าเก็บไว้เฉยๆไม่มีประโยชน์ค่ะ มิลลี่ บ๊อบบี้ บราวน์ แม่สาวอีเลฟเว่นจากซีรีส์ Stranger Things ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เผลอไม่ได้ แฮบของประกอบฉากกลับบ้านแบบเนียนๆเหมือนกัน โดยมีอยู่ฉากหนึ่งตัวละครของมิลลี่และเพื่อน จะต้องไปช้อปปิ้งที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในฉาก เป็นร้าน Gap Store ซึ่งร้านนี้ทางทีมงานได้เซตขึ้นมา และนำเสื้อผ้าทั้งหมดของกองถ่ายมาจัดเรียง มิลลี่สารภาพว่าตอนนั้นแอบหยิบเสื้อเชิ้ตและกางเกงยีนกลับบ้าน โดยไม่ได้บอกใครเลยสักคน สงสัยจะเพลินไปหน่อยละมั้งเนี่ย อาร์มี่แฮมเมอร์ หนุ่มหน้าคมขวัญใจสาวๆอย่างอาร์มี่แฮมเมอร์ก็แอบเปรี้ยวไม่เบา เขายอมรับว่าชุดสูทจากภาพยนตร์เรื่องรีเบคก้าอยู่ในความครอบครองของเขานะจ๊ะ โดยเจ้าตัวหยิบมาโดยไม่ได้บอกใคร นอกเหนือจากบางส่วนที่ควรจะได้อีกต่างหาก เพราะรู้สึกชอบสูทตัวนั้นมากๆ ถึงขนาดเก็บไว้อย่างดีในตู้เสื้อผ้าที่บ้าน แถมยังแอบแซวแฟนๆด้วยว่า อย่าบอกทีมงาน Netflix นะว่าสูทตัวนั้นหายมาอยู่ที่เขา หยิบมาไม่บอกไม่พอ ยังเจ้าเล่ห์กับทีมงานอีก น่าตีมือซะจริงๆ เคท แบลนเชต ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่านักแสดงสาวที่เราเห็นกันอยู่นี้ เธอจะหยิบอุปกรณ์ประกอบฉากสำคัญกลับบ้านซะหลายชิ้น ที่เห็นชัดๆเห็นจะเป็นดาบของทอเรียลจากภาพยนตร์เรื่องฮอบบิทและค้อนอาวุธคู่กายของทอ อ้าว แสดงว่าไม่ใช่แค่พี่คริสแฮมเวิร์ธคนเดียวซะแล้ว ไม่ธรรมดาจริงๆ แม้ที่เหลือจะหาไม่เจอเพราะนึกไม่ออกว่าเอาไปวางไว้ตรงไหน แต่ที่แน่ๆ เล่นหยิบของสำคัญมาแบบนี้ ไม่รู้ว่าจะเอามาเปิดประมูลที่หลังหรือเปล่าคะเนี่ย แคทเธอรีน โอฮาร่า ไม่อยากจะเชื่อว่าคุณแม่แคทเนี่ยนะ นางจะเอาของประกอบฉากไปเป็นของตัวเอง โดยตอนที่แสดงซีรีส์ตลกเรื่อง Schitt's Creek นางยอมรับว่าได้แอบหยิบคอสตูมไปหลายชิ้น ทั้งเสื้อผ้า เครื่องประดับ หรือแม้กระทั่งวิกผมของตัวละครที่ตัวเองรับบทก็ไม่เว้น จะว่าไปแอบหยิบไปหลายอย่างอยู่นะคุณแม่ แต่ทั้งนี้นางก็ไม่ได้เอาไปฟรีๆ ได้ข่าวว่ามีการจ่ายตังค์ด้วยแหละ สงสัยจะชอบมากจนต้องเก็บไว้เป็นที่ระลึก ทีมงานได้ยินแล้วก็ไม่ต้องตกใจแล้วนะว่าหายไปไหน อยู่ที่บ้านแคทเธอรีนนี่เองจ้า เบน แอฟเฟล็ก หนุ่มหล่อผู้รับบทแบทแมนซุปเปอร์ฮีโร่ใน Justice League คงจะชอบอาวุธอย่างบาตาแลง หรืออาวุธที่มีลักษณะเป็นรูปค้างคาวของแบทแมนเอามากๆ ถึงขนาดหยิบกลับบ้านไปเลย แต่สงสัยทีมงานและค่ายผู้ผลิตจะจับได้ เลยเสนอข้อตกลงกันว่าถ้าอยากได้ก็จ่ายเงินมาดีกว่า เพราะมันเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับกองถ่าย ตอนนี้ไม่รู้ว่าท้ายที่สุดแล้วจะลงเอยอย่างไร แต่ก็หวังว่าจะเคลียร์กันได้นะคะ ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็น กดไลค์ และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ